มาถึงแล้ว ลีโอ เมสซี่ ลั่นพร้อมทุ่มสุดตัวเพื่ออินเตอร์ไมอามี่ ลีโอ เมสซี่ ประกาศชัดพร้อมเล่นให้อินเตอร์ไมอามี่อย่างสุดชีวิตแถมบอกว่าทั้งตนกับครอบครัวต่างก็มีความสุขกับการตัดสินใจครั้งนี้ลีโอ เมสซี่ ยอดกองหน้าชาวอาร์เจนไตน์กล่าวว่าตนจะเล่นให้อินเตอร์ไมอามี่ทีมดังของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับเมสซี่เพิ่งหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงและตกลงที่จะเซ็นสัญญากับอินเตอร์ไมอามี่เมื่อช่วงหลายวันก่อนเตรียมจะได้รับการเปิดตัวกับทีมอย่างเป็นทางการในช่วงสุดสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามด้วยความที่เมสซี่มีอายุ 36 ปีแล้วทำให้มีคนมองว่าตนตั้งใจย้ายมาอยู่กับที่นี่เพื่อจะเล่นแบบไม่ต้องออกแรงมากนักสภาพจิตใจและความคิดเห็นของผมจะไม่เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดทั้งเพื่อตัวเองและเพื่อสโมสรใหม่ของผมไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนก็ตามผมจะยังเล่นด้วยระดับที่สูงที่สุดต่อไปด้วยเรามีความสุขกับการตัดสินใจของเราเราเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีและต้องการที่จะเจอความท้าทายใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่เมสซี่ระบุดังนี้ทั้งนี้ล่าสุดเมสซี่กับครอบครัวของเขาเดินทางถึงไมอามี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเชื่อกันว่าเขาจะได้รับประเดิมสนามกับทีมใหม่ในเกมศึกลีกคัพนัดเจอกับครูซอาซูลในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะครับเช่นเคยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ